อันขายทองจัก 20 บาทไปเอาได้บ่แม่เฮียง
ขายทองไปเอา 20 บาทก็ได้
หมดโตนี่สิถอดไปจำซื้อเลยนี่
มั่นใจให้เลยค่ะ
โอ้ ฟันธงเลย
มี 20 กว่าบาทอยู่ในตัวอยู่นี่ สิเอาฟาดเรียบเลยนี่
เออ
เอาฟาดเรียบมาเลยค่ะ
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย
โอ้
ปาดโธ่ ปาดโธ่
ผู้ใดมีนาขายนาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ มั่นใจคัก
มั่นใจ เขากำลังเขียวแม่ขายบ้านได้
เออ
เขียวขาย เขาเขียวขาย สวัสดีจ้า ไหว สวัสดีค่ะ ไหม
ครับผม สวัสดีแม่
อ้าว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันตัดเชือก
วันนี้ตัดเชือก
โอ้ ขาดปัดได้บ่
ตัดเชือกปู่ดำ ถุงเงิน ยายทุ่ม ยายบาย
ครับผม
ว่าง
เอาขั้นแรกนี่ ฟังแม่เฮียงเพิ่น อัน ตั้งแต่ที่ว่าเอาเลขไปเสี่ยงหั่นแหม
ตั้งแต่เลขไปเสี่ยง
เออ ฝันถึงตำรวจจับแหม บอกให้เอฟซีฟังแหน่
อันถืกอันตำรวจจับ
เออ
โอ้ย เลขมันก็หลายตัวเนาะ จำบ่ค่อยได้
เอ้า มันสิหลายตัวใส่ มันก็ตัวเดียวบ่แม่นติ
จะจำได้แต่ 093 นี่แหล้ว
โอ้
เออ เอาตัวเข่งๆ นี่ละ
093 แล้วก็ 063 นี่แหล้ว เลขผู้
อ๋อ ที่เอาเลขของปู่ดำไปเสี่ยง เฮ้อ เลขของถุงเงิน เฮ้อ เลขของปู่ข่วง ที่แรกๆ เอาเลขปู่ข่วงไปเสี่ยงก่อนบ่แม่นติ
เออ ของปู่ข่วงไปเสี่ยงก่อน
ปู่ข่วงให้ตัวใดก็เอาได้เอาไปเสี่ยง
ปู่ข่วงให้ 063
โอ้
063
แม่เฮียงก็เลยเอาไปเสี่ยง
เอาไปเสี่ยง
ฝันจังไดบัดนี้
3 แล้วก็กลับบัดนั้น 360 เวลาสองตัวเวลาตัดไปตัดมาเสี่ยงมันตัด
อ๋อ
เสี่ยงแล้วฟ้าตำรวจจับ
ครับผม
จับไปจับไปแล่นนั่น ไปโรงพยาบาลย่าน้อยอยู่โคราช
โอ้
ไปลงแล้วก็ไปถืกจับอยู่หั่น
เออ
ถืกจับอยู่หั่นก็แล่นเข้าปู่ดำถุงเงิน แม่เฮียงก็ไปนำหั่น
แล่นเข้าไปในบ้านเขาเจ้าบ่
เขานำบ้านย่าน้อย
โอ้
ปู่ดำดึงแขนเข้าไป
โอ้
ไปแล่นเข้าไปแล้ว ก็เลยหูเมื่อ ก็เลยว่ายามมื้อเช้ามาเนาะ
เออ
ฝันตัวนี่ ฝันว่าไปบ้านย่าน้อยโคราชว่าซั่น
เออ
มื้อรุ่นมาก็เลยโทรไปหายายโคราชให้ลาวเบิ่งบ้านเลขที่ย่าน้อยเนาะ
เออ
ถามบ้านเลขที่เพิ่น เพิ่นก็ว่าไปที่ 59 แม่นางแล้วว่า
โอ้
ที่ 59 วันนี้ก็เลยมาเสี่ยงอีกเนาะ มาเสี่ยงตัวนี้ไว้อีก มาเสี่ยง 59 นี่ไว้
โอ้
มันก็ฝันอีกรอบสอง ฝันรอบสองก็ฝันว่าปู่ดำนี่ พาไปกินเลี้ยงไว้ดอก ว่าขี่ช้างพากันไป ไปกินเลี้ยงว่าไป เขาก็ตีกัน ตีกันแล้วก็เลยว่าพากลับแล้วว่า กลับแล้ว ไปฮอดไสดอก จบไปไส เฮียงก็หลงว่าเนาะ ตัวนี้มันโดนเนาะ แล้วก็ว่า ไปลูกกลับแล้วว่า พากลับ กลับแล้วก็เลยว่าจะได้เนาะวันนั้น จำบ่ได้ มันโดนเนาะ
เอาครั้งที่สามที่ว่า เอาเลขตัวใดไปเสี่ยงที่ว่าฝันตำรวจ ตำรวจจับปู่ดำให้เข้าคุกสามเที่ยน่ะ
ก็เอาเลข 093 ไปแล้วไปเสี่ยง
เลข 093 นี่
ครับผม
แม่เฮียงเอามาแต่ไสค่อยได้เอาไปเสี่ยง
ก็เลขปู่ดำละให้
โอ้
ปู่ดำก็ถุงเงิน
ครับผม
ปู่ดำละให้ละว่า ตัวนี้ละเด้อลูกละว่า แล้วมาให้ 093 มื้อนี้ก็เลยเขียนเสี่ยง เขียนเสี่ยงแล้ว ก็ฝันว่าตำรวจจับปู่ดำมัน ให้ตำรวจเนี่ยจับเนี่ยเข้าคุก จับเขาไปแล้ว แล้วก็ให้ออกมาอีก
ครับผม
เข้าไปอีกรอบสอง รอบสองก็ออกมาอีก
โอ้
รอบที่สามเข้าไปอีก แล้วก็ว่า ให้จับไว้นำคุกนั่นล่ะ บ่ต้องออกมาแล้วว่า
ล็อกไว้นะฮะเลย
ล็อกอยู่นำคุก บ่ให้ออกมา เฮียก็เลยสูนให้ปู่ดำ เฮียก็เลยนั่งหันหลังใส่ปู่ดำ
โอ้
แล้วก็ว่านั่งอยู่หั่นล่ะ บ่ต้องออกมาแล้วว่า ให้อยู่นำหั่นแล้วว่า แต่เข้าสามรอบ รอบที่สามเข้าคุกไป บ่ได้ออกมา
อ๋อ แต่ว่างวดนี้แม่เฮียงฝันว่าถืกตำรวจจับนี่ จักเทื่อ สี่เทื่อหรือห้าเทื่อ
สี่เทื่อ
สี่เทื่อ
สี่เทื่อ เทื่อสุดท้ายนั่นฝันว่าได้ไปบ้าน
เออ
ไปเล่นอยู่นา ไปเล่นอยู่นาก็เสี่ยงเลขตัวเก่านี่ล่ะ
เออ เสี่ยงเลข
เสี่ยงเลขกัน มื้อนั้นเอาเขียนเสี่ยงว่า 039 ไปเสี่ยงมันมา
เออ
ตัวกลับมันน่ะ
เออ
ก็เลยฝันว่าไปนา กลับไปบ้าน กลับไปนา กลับไปนาไปเล่นไฮโลอยู่นา ตำรวจก็ไปจับอีกบัดนี้ จับแล่นลงหนอง เขายังไปเห็นอยู่นำหนองอยู่
เออ
ไปยังก็มีพ่อไหว มีมหาเฮง มีแต่อันมหาอีเกียบ
เออ
มีแต่แหล่ แล้วก็มีอันนั้น แม่เสมอ
โอ้
มีเบิดครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
ครอบครัวแม่เสมอนั่นล่ะ
เออ แม่เสมอพ่อคน
แม่น ไปแล้ว เขาก็จับขึ้นรถเบิด อยู่เต็มรถเพราะว่าคนจักอยู่ว่าขึ้นรถนำกัน
เออ โอ้
ตาแหล่นางว่าแล่นหนี ตาแหล่บ่ได้ขึ้นรถนำหมู่
โอ้ หากว่า
มื้อนั้น
อาจารย์แหล่นี่บ่ถืกจับนำหมู่
ตาแหล่บ่ได้ถืกจับนำหมู่ ตาแหล่แล่นหนีก่อน
โอ้
เลยไปคนละทาง
เออ
ทีนี้แล่นตามเฮียงบัดนี้พวกที่ว่าถูกจับแล่นตามเฮียงบัดนี้
เออ
ไปลงหนองบัดนี้
เออ สรุปว่า
ถูกจับแล่นตามเฮียง
สรุปว่าแม่เฮียงเอาแต่เลข 039 093 063 แล้วก็ 59 นี่เอาไปเสี่ยงนี่ ฝันว่าถืกตำรวจจับตลอดเลย
ฝันแม่นตลอด 59 กับ 39 นี่ฝันตลอด
เออ บัดนี้คือว่าแม่เฮียงว่าอั่น ปู่ดำเพิ่นสิจับสลาก
ปู่ดำจกสลาก อันนี้มื้อนั้นมื้อยายใบลาว
ก็ก่อน
ก่อน มื้อก่อน
ก่อนปู่ดำสิจับสลากนี่คือว่าแม่ใบกับแม่ทุ่มมาหา
ก่อน บัดนี้ปู่ดำจกสลากแม่นบ่
เออ
ยายใบกับยายทุ่มมาก่อน
เออ
แล้วก็เลยมาบอกเฮียง แล้วว่าถุงเงินกับปู่ดำน่ะเขาถ้ำลูก นั่งสมาธิอยู่
เออ
บัดนี้ลูกก็อันพ่อดำเขานั่งสมาธิกับถุงเงิน
เออ
แม่ชวนยายใบนั่นมาหาเฮียง แล้วก็เลยว่าแม่สิมาย้ำตัวนี้ล่ะลูก แม่เขียนแต่ตัวนี้กับยายใบ แล้วว่า
อ๋อ
เลยว่าแม่ตัวใด ก็เลยบอกนางแหน่ ก็เลยว่าสิมื้อนั้นเนาะ
เออ
บัดนี้เฮียงก็เลยว่า ตัวใดล่ะแม่ แล้วก็เลยบอกว่า ปู่ดำให้แม่เขียนกับยายใบน่ะ อายัดให้ไว้แล้ว ระว่าจั่งซี้ ตัวนี้ล่ะนาง เฮียงก็เลยว่าตัวใดล่ะแม่ 093 กับ 039
อ๋อ
ระว่าจั่งซี้ เลขสองตัวนั่น 3993 ระว่าจั่งซี้
อ๋อ
ลาวเขียนใส่ บัดนี้ทางยายใบเลยว่า 59 นำ ระว่าจั่งซี้
เออ
เขียนใส่ไหนั่นไว้
เออ
มีแค่นี้ละนาง ระว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้มีแค่นี้ละ บ่มีตัวอื่น ลาวว่า ลาวตั๋วซื่อๆ ลาวว่าจั่งซี้ ปู่ดำนั่นว่า
เออ
ลาวตั๋วซื่อๆ ว่าเขียนใส่หลายตัว ลาวว่าว่างเปล่าก็หลาย ลาวว่าจั่งซี้
เออ เออ เออ
บ่แม่น ลาวว่าจั่งซี้ ลาวบ่แม่น ลาวว่า บัดนี้เฮียงก็เลย เอ้า จะได้แต่ว่าลาวมาบอกกับเฮียงว่า ใบ อันเขียนใบเปล่าลงก็หลาย บัดนี้ก็เลขหลายตัวนำ ลาวเฮียงเพิ่นบอกเฮียงซี้
อ๋อ
ปู่ดำน่ะว่าบอกเฮียงว่าเลขหลายตัวเด้นาง ก็เขียนใบเปล่าใส่นำหลายตัว ลาวว่าจั่งซี้
เออ เออ
บัดนี้ก็เลยว่าจกจักคนละพ่อ ลาวว่าห้าคน ลาวว่าจั่งซี้ ก็เลยถามปู่ดำว่าห้าคน บัดนี้ลาว ปู่ดำลาวออกจากถ้ำแล้วแม่นบ่
เออ
ก็ต้องถ้ำมามื้อวาน ยามบ่ายๆ บ่ายๆ ลาวมาบอกเฮียง ลาวบอกว่า พ่อออกมาเด้อหล่า แล้วพ่อจกแล้ว ลาวว่าจั่งซี้ จกจักคนละพ่อ ได้จักคนแล้ว มันลาวก็จกเนาะ จกแล้ว บัดปู่ดำจกก่อน
เออ
ปู่ดำจกก่อน
เออ ปู่ดำจกมาได้ตัวใดบัดนี้ จกก่อน
ปู่ดำแล้วจกได้ตัวใด ลาวจกได้ 039 ปู่ดำจกมา 039
เออ
บัดนี้ยายทุ่มจกได้ 093
เออ
กับ 993 ยายทุมน่ะจกได้
ฮะ
บาดนี้ปู่ดำนั่น ก็ได้สองตัวอีกได้ จกสองคนละสองเทื่อเด้
เออ
ก็ได้ 95 นี่ยังเขียนไว้อยู่
เออ
95 ยายใบจก จกได้อันศูนย์ ยายใบจกได้ 059
เออ
ยายใบได้จกได้ 059
แม่นบ่
059 บ่ ตัวใดวะ บ่แม่น บ่แม่น
เอา จำแม่นๆ เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
โอ้ จับสลากมาแล้ว
จับสลากได้ จับบ่ตั้งห้าคนว่าซั่นว่า
โอ้ ว่าสิบอกคนละตัว
เออ จับผู้ละสองเทื่อ
ยายใบกับอันนั้น ปู่ดำจกคือกัน 093
เอาตรงกัน
เออ
ตรงกัน ยายใบ
ว่ายายใบกับปู่ดำ 093
แม่น 093
บ่แม่น
09
เอาไหม จำได้บ่
แม่นบ่ 093 กับ 039 นี่
ปู่ดำ นี่ล่ะ ปู่ดำจับได้ตัวใด เอาทีละคนก่อน
ปู่ดำ จำบ่ได้ มันหลายโตเนาะ บ่ได้เขียนไว้
เออ บ่เขียนไว้ติ
ว่า
ยายทุมจับได้ตัวใด เจ้าจำได้บ่
ว่า
ยายทุมจับได้ 039 กับ 95
โอ้
ปู่ดำจับได้ 093 กับ 09
โอ้
บาดนี้ยายใบจับได้สองตัวคือ 39
ไผ
ยายใบ
ยายใบ
จับได้แค่สองตัวแค่ 39 อีกใบหนึ่งจับได้ใบว่างเปล่า
เออ
ปู่ขาวจับได้ 19 อีกใบหนึ่งก็ใบว่างเปล่า
โอ้ จับคนละสองใบ
จับคนละสองใบ แต่ว่าปู่กว้างบ่ได้จับนำหมู่ เอาอีแม่เจ้าโทรมาหยังแม่ อันเจ้าบ่เบิ่งไลฟ์สดบ่แม่เอ้ย แม่นบ่ ฮะ
จำบ่ได้ จำบ่ได้
เออ จำบ่ได้
บ่ได้เขียนไว้หยังวะ
ติ เออ เว้าอยู่ตอนนั้นคือเว้ากับปู่ดำอยู่ แม่เฮียงก็เลยบ่ได้จดไว้
ปู่ดำเราก็เว้าอยู่ จำบ่ได้แล้วมันมื้อวานนี่เนาะ ไผสิไปฮู้
เออ บัดนี้ก็ปู่กว้างนี่บ่ได้จับนำหมู่แม่นบ่
แม่นจับอยู่บ่
จับบ่
จับ
จับ ปู่กว้างจับได้ตัวใด มื้อวานนี่แม่เฮียงบ่ได้ว่าปู่
ว่าได้จับได้บ่แม่นอัน เดี๋ยวไปถามเราก่อน ย่างไปถามเราก่อน
เออ เอาไปถามดู ปู่กว้างได้จับนำหมู่บ่ ปู่กว้างนี่ยังอยู่หั่นเด้อครับ เอฟซีครับ อยู่นำภูมิของแม่เฮียงอยู่เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าปู่กว้างเพิ่นบ่ไปไส เพิ่นสิไปเฝ้าแม่เฮียงอยู่หั่น <laughs> บ่ยอมไปไสเลยปู่กว้าง
พ่อ พ่อ พ่อกว้าง พ่อกว้าง ผมว่าอันมื้อว่ามื้อก่อนนั่นพ่อจกสลากได้ตัวใด
ได้จับนำเพิ่นบ่ ได้จกนำเพิ่นบ่
ได้จกนำบ่มื้อนั้น จกตัวใด ถ้าว่าจับตัวเก่าล่ะ
จับตัวเก่าแล้ว
เออ 360
063
360
360
360 ติ
<laughs>
เอาจักแล้วเขียน 063 นี่
ว่า
โอ้ อันนี้ของอันสามกุมารเนาะ 063 นี่เนาะ 063 306 อหย่างนี่ของสามกุมารเพิ่น เอา ของสามกุมารเพิ่น เอา โอ้ ของปู่ดำนี่ 06 เห็นบ่ 360 เอามาตัวเดียวกันนั่นล่ะไป
ตัวเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง
ตัวเดียวกันครับผม
093 390 063
มันของปู่ดำ
เออ เอา บัดนี้แม่เฮียงนี่ฟันธงของปู่ดำ ปู่กว้าง ปู่ขาว ของถุงเงินถุงทอง ของสี่กุมาร สามกุมารนี่
บริวารทั้งหลายเลย
ทั้งหลายล่ะ ทุกคนน่ะ แม่เฮียงฟันธงตัวใด
แม่เฮียงฟันธงตัวใดบัดนี้
ครับผม
แม่เฮียงฟันธงของปู่ดำ ของปู่ดำกับของถุงเงิน
เอามันตัวเดียวกันหมดแล้ว คือบ่ฟันธงหมดทุกตัว มันตัวเดียวกันหมด สลับไปสลับมาซื่อไง
เออ ฟันธงหมดตัวก็ได้
เออ
ฟันธงหมดตัวแล้วพี่น้อง
เออ มันเป็นตัวเดียวกันหมดเนาะ
ตัวเดียวกันเนาะ
เออ
063 093 เนาะ
เออ 063 093 แล้วก็
สลับกันไปสลับ
39 59 อย่างเงี้ย ตัวเดียวกันหมด
ฟันธงตัวเดียวเลยค่ะ
เออ เออ เอาแม่เฮียงฟันธง
มักก็ซื้อ ก็บ่มักก็
เออ
ให้พี่น้องเอ้ย เอากับอัน งวดนี้แม่เฮียงฟันธงอันนั้น 093
โอ้ ตัวที่แม่เฮียงมักคือ 093 ครับผม
093
ของปู่ดำนี่แหละเนาะครับเนาะ
ตัดซื้อสองตัวสามตัวเนาะ เฮียงก็ตัดซื้อ แล้วก็ 039 เฮียงก็ตัดหน้าตัดหลัง
เออ
เฮียงก็ซื้อตัดหน้าตัดหลังไว้ บัดนี้แม่เฮียงก็ฟันธงตัวนี้หนักกว่าหมู่ ตัวละ 20,000 ค่ะ
โอ้
ตัวละ 20,000
ตัวละ 20,000 ผมว่าแม่เฮียง
จ้ะ
ปัดโธ่
ตัวละ 20,000
สองตัวคือสามตัวนี่ ตัว 20,000 นี่
สามตัว สามตัว สองตัวเท่ากันเบิดค่ะ
ปัดโธ่ เอา เอฟซีเอ้ย
สองตัว สามตัวเท่ากันเบิดเลย
ครับผม อัน
แม่ก็ตัดหน้าตัดหลังเอา 0990 เป็น 6006 แม่ก็ตัดไว้อยู่
โอ้
ตัวนี้เอาตัวกันซื่อๆ
โอ้ย
ตัวกัน 959 ตัวกัน
โอ้ ตัวกัน
0550 ก็ตัวกัน
โอ้ เอา โอ้ มันมีอยู่ในหั้นคือ ใช่ล่ะ
แม่น ตัดเบิด
เออ โอ้ มันคือบ่มีล่ะ 05590 นี่ ของปู่ดำมื้อนี้สรุปแล้วมีศูนย์
ปู่กว้าง แม่เฮียง
โอ้ เอาเบิด เพิ่นเว้าไว้แต่คลิปแรกพุ้นนะ
เอาเบิด แม่น เอาเบิดตั้งแต่คลิปแรก ตั้งแต่ต่องวดมาเลยค่ะ เขียนไว้เลยค่ะ
เออ
ให้พี่น้องประชาชนได้ว่า ให้ซื้อเอากันถุงยามค่ะ เตรียมไว้ใส่เงิน
โอ้
ว่า
เอาถุงยามไปใส่ได้บ่ มันสิเบิด มันสิเบิดบ่ล่ะ ถุงยามมันน้อยๆ <laughs> เนาะ ถุงยาม
เอาถุงยามมาหลาย มันเต็มถุงยามใหญ่ๆ นั่นเอาถุงน้อย
โอ้ อัน
กับผู้อันบ่มั่นใจอีหลีก็เอาถุงกับแก๊บก็ได้ค่ะ งวดนี้
โอ้ เอา โอ้ มีฮอดถุงกับแก๊บ
เอาถุงกับแก๊บก็ได้
โอ้ สำหรับผู้บ่มั่นใจ
ผู้บ่มั่นใจ เอาถุงกับแก๊บก็ได้ ผู้ใดมั่นใจ
เออ
ตัวมันเจ้าของเองก็คือว่าเอาถุงยามก็ได้ค่ะ
โอ้ ถุงยามนี่ที่เอาถุงปุ๋ยไปเฮ็ดถุงยามหั่นบ่
แม่น เอาถุงปุ๋ยหยิบใส่เป็นถุงยามก็ได้
โอ้ ครับ เอฟซีครับ พ่ายเซ่ละบาดนี้ <laughs> มั่นใจคักขนาดนั้นครับ เอฟซีครับ
อ้าว พี่น้อง
มีทองขายทอง
เออ
มีนาขายนา
โอ้
แต่ว่าพอไหวนี่
เออ
นะครับเนาะ บ่ทันได้ขายนำหมู่ดอก เพราะว่ามีหยัง
เอ้า รถนี่เนี่ยจำซื้อแล้วเพียง
รถกะฉันจำกะย่านบ่มีขี่น่ะนะ
เอ้า
พอไหว พอไหว ถุงเงินก็ได้ดอก พอไหว ถุงเงินก็ได้ดอก
โอ้
เออ
ไอ้ถุงเงินก็ได้ว่าซั่นว่า
เออ
เอาครับ ก็ยังดอกเสี่ยวนำถุงเงินนี่ล่ะ นะครับเนาะ ว่าถุงเงินก็เคยสั่งไว้แล้ว พ่อซื้อเลยพ่อ ซั่นว่า
ซื้อเลย ซื้อเลย
ซื้อเลย ซั่นว่า ตัวไหนลูก ว่าซั่นว่า 093 พ่อ ซั่นว่า 39 59 พ่อ ซั่นว่า
เพิ่นก็บอกแค่ตัวเดียว
เอาในสองตัวนี่ล่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่า 59 นี่มันเป็นล่างเด้ 39 นี่มัน 039 มันเป็นบนอยู่แล้วมั้งล่ะ
ครับ สามตัวเนาะ
สามตัว สองตัว ครับ พี่ครับ
โอ้ ตัวละ 20,000 พี่น้อง
ค่ะ พี่น้องบ่ได้
ครับผม
สนับสนุนให้ซื้อเด้อค่ะเด้อ
เออ ต้องมั่นใจ ต้องเชื่อ
มันของเจ้าของ
เชื่อมั่นในตัวเจ้าของเนาะ
เชื่อมั่นในตัวเองเด้อ
คุณแม่
ครับผม
เฮียงก็บ่ได้สนับสนุนให้ซื้อเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่มาไว้หลายใบแล้วพี่น้อง
เอา คือว่าเสี่ยงลอตเตอรี่ 10 ใบหั่นมันมีตัวไหนก่อน
ฝันดีได้
ฮะ
มันคือว่าฝันดีว่าเขาเอาของมาให้
โอ้
โอ้
ว่าบ่เอาได้ เขาห่อแบบเป็นกระด้งใหญ่ๆ เนาะ
เออ
ปาดโธ่
เป็นกระด้งใหญ่ๆ มันมีข้าวแหม มีข้าวแบบข้าวนึ่งนี่ล่ะ
เออ
โอ้
มีข้าวนึ่ง นึ่งแบบใส่ติ๊บให้เนาะ
เออ
เขาก็ใส่กระด้งนี่แหละ เป็นกระด้งล่ะ เขาเรียกกระด้งบ้านเฮาเนาะ
เออ
ครับผม
เขาก็ใส่กระด้งใส่มา ประมาณใส่กระติบนี่ล่ะ มันแม่นใส่อื่นดอก ใส่กระติบตั้งตั้งตั้งไว้
อ๋อ
บัดนี้ก็มีอันอีหยังดอก มีปลา มีกับข้าวนั่นมาให้
อ๋อ
มาให้ เอานี่เขาว่าจั่งซี้
โอ้
เอามาให้แม่เฮียง
ครับ
เอามาให้เขาว่า ก็เลยว่ารับเอาอยู่ดอก รับเอาอย่างว่าหนักเด้
เออ
กระด้งใบนั้นว่ามีแต่ของเต็ม หนัก ได้รับเอานำเขาเจ้าเต็มมือแม่น
โอ้
หนักอยู่ งวดนี้คือสิหนักอยู่
โอ้
หนักเลย
สิได้หนัก แม่น งวดนี้ก็ได้
อยู่งวดนี้
ป้าโธ่
บ่ได้นั่งไห้คืองวดที่แล้วตัว
ว่างั้น
นั่งไห้
ว่างั้น 5 ล้านยังบ่หนักแม่นบ่แม่
เออ
ยังบ่หนัก งวดนี้
เออ
หนักแม่ หนักนำมือแม่ก็สิว่า
โอ้ ป้าโธ่ พี่น้องเอ้ย
หนักนำมือ
เออ
โทษ โทษ โทษ
ปาดโธ่
เขาของมาให้ว่ายกอันนำเขาน่ะหนักมืออยู่
เออ หนักตึงเลยเตี้ย
แม่น
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย มันก็จะได้ว่ากระสอบคือว่าแล้วนะสิเนาะ
บ่อนกระสอบป่านพุ่นเลย บ่อนกระสอบปุ๋ยเด้ กระสอบป่านเด้ สมัยเก่านะ
โอ้
เอาถุงปุ๋ยเก็บก็ได้ดอก เก็บ
โอ้
เอา
โอ้ พายเซ่ไปเลยแม่นบ่
เออ
พายเซ่ไปบ่ต้องเอาเถอะ เออ กระสอบแล้ว เอาถุงกันยามน่ะ กระสอบน่ะ
เออ
ยัดๆ เอาคนนั้นก็พอแล้วล่ะ
เออ
เอาอันแต่ละสมเล็กผสมน้อยไป
เออ
โอ้ เอา
ที่แน่ก็ 093 เนาะ
ครับผม
เอายกอีกครั้งหน่อย
ครับ ครับผม
เอา ตัวเดียวกันเลยพี่น้อง สังเกตบ่
ครับผม ตัวเดียวกันหมดครับพี่ครับ เพิ่นว่า เอา คือเลขหลายตัวแท้ ว่าซั่นว่า
ปูดำปูกว้าง
มันเลขบ่หลายตัว มันเลขสลับไปสลับมาครับพี่ครับผม
เพิ่นจะเอา
ให้ตัวเดียวเบิด
ครับผม เลขสลับไปสลับมา
ตรงๆ ให้เลย
ครับ
เพิ่นจะคัดสามตัวตรงๆ ให้เลย
ครับผม
เบิ่งลักษณะการเขียนนี่พี่น้อง บ่ต้องตดนะความหมายนะพี่น้อง
ครับผม กลับไปกลับมา
เออ ครับ เพิ่นสับ
ให้ตด
เออ
มันหน่อย
เพิ่นให้ตรงๆ เลยนี่เพราะเพิ่นสิเขียนจังซี่พี่น้อง
ครับผม ครับ ก็มีทั้งหมดนำกันเนาะครับเนาะ ก็มีถุงเงินถุง โอ้ มีปู่ดำ มีแม่ทุม แล้วก็มีปู่ขาว มีแม่ใบ
ครับ
แล้วก็ของปู่กว้าง
ครับ
ตัวนี้ก็ 063 360 กลับไปกลับมานะครับ เด้อพี่ครับผม เพราะว่าของปู่กว้างนี่สิมีตัวเดียวมาตลอด คือ 360
ปู่กว้างมีตัวเดียว
แล้วก็สามกุมารทอง สามกุมารทองนี่ให้ตัวเดียวกันคือ 360 063 แล้วก็มีสองตัวคือ 53 มี 3 มี 59 กับ 39 นะครับเนาะ แล้วก็มีของปู่กว้างนี่ก็ตัวเดียวครับพี่ซีครับ ปู่กว้างนี่บ่เคยเปลี่ยนแปลง 360 063 นี่แหละครับพี่ซีครับผม เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่ซีครับผม ให้โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุก